Mazzer 2025 กับโปรปังรับต้นปี Lucky Salebration รุ่นไหนเด็ดกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แบบ manual รุ่นแรกหนึ่งเดียวเลยของ Mazzer นั่นก็คือ Mazzer Super Jolly Timer Switch ตัวนี้มากับเฟืองแบบ flat burr ขนาด 64 มม ราคาเริ่มต้น 30,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนใครที่อยากได้เครื่องบดที่เป็นแบบ auto ตัวนี้ก็สตาร์ทเริ่มต้นเป็นเฟืองแบบ 64 มม และเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยที่ปรับปรุงหน้าจอเป็นแบบ touch screen Mazzer Super Jolly V Up Electronic 49,500 บาท สองพี่น้องที่ขายดีที่สุดเลยนั่นก็คือ Major V กับ Cody S กับเฟือง flat burr ขนาด 83 มม ของ Major V แล้วก็เฟือง conical รูปกรวยขนาด 63 มม 2 รุ่นนี้สิ่งที่แตกต่างก็คือความเฟืองนั่นเองเฟือง flat burr เนี่ยดึง body ได้ชัดได้หนักดีมาก แต่ว่าเฟืองที่เป็นแบบ conical หรือว่ารูปกรวยเขาเรียกว่าเฟืองฟุ้งฟิงที่สามารถดึงพวก sweetness acidity หรือแนว fruity อะไรแบบนี้ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลย 2 ตัวนี้ราคาต่างกันแค่หมื่นเดียวเองเท่านั้นนะคะ Major V ราคาเพียงแค่ 69,900 บาท ส่วน Cony S 79,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ พี่ใหญ่สุดก็ต้องยกให้รุ่นนี้เลย Rober S เป็น conical เหมือนกัน Cony S เนี่ยเป็น conical ขนาด 63 มม แต่ว่า Rober S เนี่ยขนาด 71 มม ใหญ่กว่านั่นเองในราคา 100,000 กับอีก 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไปที่เครื่องบด single dose กันบ้าง แต่จะพูดว่า single dose อย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาสามารถที่จะบดได้ทั้งแบบเอสเพรสโซ่เนี่ยไปจนถึงฟิลเตอร์เลย มาแรงสุดก็ต้องน้องใหม่ตัวนี้ Mazzer Philos เป็นเฟืองแบบ hybrid flat burr ขนาด 64 มม แบบใหม่บดได้ตั้งแต่เอสเพรสโซ่ไปจนถึงแบบฟิลเตอร์ ราคาเพียงแค่ 43,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาที่พี่ใหญ่อย่าง Mazzer ZM รุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นเฟืองบดแบบ flat burr ขนาด 83 มม ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถบันทึกค่าการบดได้ถึง 20 แบบ ราคาพิเศษเพียงแค่ 110,000 บาท แถมฟรีเฟืองบดแบบเอสเพรสโซ่ด้วยนะ Mazzer ทุกรุ่นรับประกัน 2 ปีจุกๆ อยากได้รุ่นไหนติดต่อตุ๊กติ๊กที่contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ